ฟังก่อนสิ
ผมไม่จำเป็นต้องฟังพ่อพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ
มาร์ค เดี๋ยวพ่อทำพลาดไปแล้ว และพ่อคิดถึงลูกทุกวันตั้งแต่พ่อ
พลาดกันเหรอ
ลูก
ไม่พ่อไม่ต้องเรียกผมว่าลูกอีกต่อไป
อยากให้พ่อพูดอะไรมาร์ค
พ่อเริ่มด้วยคำขอโทษก็ได้นี่ รู้เลยไหมไม่ต้องฝืนพูดให้เหนื่อยยังไงมันก็คงไม่มีความหมายอยู่แล้ว หวังว่าพ่อจะชอบอยู่ที่นี่กับเพื่อนใหม่ของพ่อ พวกเขาไม่รู้จักพ่อในแบบที่ผมรู้จัก ไปให้พ้น
ลูกไม่มีทางกลับบ้านเองได้หรอก
คอยดูสิ
มาร์คมันกลายเป็นหมื่นไมล์และลูกก็ไม่รู้ทาง ลูกไม่เคยเก่งเรื่องทิศทางแต่ไหนแต่ไรกลับไปคุยกันก่อน
พ่อจะทำยังไงถ้าผมไม่เชื่อพ่อชกให้ฟันร่วงหมดปากอีกเหรอ
ขอร้อง พ่อจะให้ยานไปส่งลูกกลับบ้านแต่มีอย่างหนึ่งที่ลูกจะต้องไปดูก่อน
ไม่
นูโอซอตไม่ได้โกหกลูกพวกพ้องเขาต้องการให้ลูกช่วยฟังพ่อบอกเหตุผล
ผมไม่สน
พ่อรู้ว่ามันไม่จริง
5 นาทีเพื่อพวกเขาไม่ใช่พ่อ ตกลงพ่อพิชิตที่นี่แทนที่จะเป็นโลก เลิศ
พ่อไม่ได้พิชิตดาวแทร็กซ่า พวกเขาขอให้พ่อเป็นจักรพรรดิเขา
จักรพรรดิผู้พิชิตแตกต่างกันตรงไหน
มาร์ค ขอต้อนรับสู่บ้านเรา สามีฉันเล่าเรื่องเธอให้ฟังบ่อยมาก
แอนเดรซ่า
นี่มันบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย
ฉันพูดอะไรผิดเหรอ
พ่อรู้เรื่องนี้คาดไม่ถึง
แง่ละผมอึ้งเลยพ่อแต่งงานกับแม่แล้ว
พ่อกลับไปโลกไม่ได้มาร์ค ไม่ได้อีกแล้ว ชีวิตที่นั่นของพ่อมันจบแล้ว
เข้าใจแล้วพ่อจบกับแม่แล้วจบชีวิตบนโลกแล้วดีที่ได้รู้โคตรดีใจที่พ่อเรียกมาอวดชีวิตตอนไม่มีเรา
พ่อไม่ได้อยากให้แกดูเรื่องนั้น
จะมีอะไรอีกที่พ่อสามารถ
มาร์ค
คนนั้นใคร
เขาเป็นน้องชายของลูกนะ
พ่อต้องล้อ